ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ อ่า เลขบนนะครับเลขสองตัวบนก็ได้ลงหายไปแล้วนะครับแต่มันหลายหางเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะ เดี๋ยวจะมาสรุป อ่าเลขบนกันนะครับ ก่อนที่จะสรุปนะครับ มาเรียกความมั่นใจให้พี่น้องอีกทีนึงนะ สูตร สิบหน่วยสาม สี่ ห้ากับสี่ ห้า หกมันก็ชนกันที่สี่กับห้านะ ถ้าจะเอาตัวชนนะครับชนสี่กับห้าบางทีนะ ตัวชนมันอาจจะบ่มานะครับจาก ประสบการณ์ หลายๆ หลายๆอาจารย์หลายๆท่านหรือว่าของผมเองนะครับบางทีนะครับบางทีนะตัวชน ก็อาจจะไม่มาและหรืออาจจะมามันมันบอกกันบ่ได้นะครับก็คือ สาม สี่ ห้า หกเนี่ยสิบหน่วยแล้วก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยมันติดสิบหน่วยอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ทีนี้นะครับก่อนที่สรุป ก็ต้องมา เดี๋ยวเอ่อมาเรียกความมั่นใจให้พี่น้องอีกตัวหนึ่งว่า ความน่าจะเป็นนะครับว่าตัวใดมันมัน สีเด่นสุดเนาะมันก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ เป็นสูตรง่ายๆตามสไตล์ซองเฮานั่นแหละนะครับ มันอาจจะเป็นสูตรที่เดินยาวนะครับเป็นสูตรที่เดินยาว ผมชอบอ่าลงอย่างที่มันเดินยาวๆนะครับบางท่านก็ไม่ชอบนะครับเอาสัก สามสี่ งวดก็พอเพิ่นว่าแต่ของผมมันบ่ได้บวกหลายนะบ่ได้บวกหลายมันก็เลย มันก็เลยบวก อันเนี้ยใช้ตัวนี้สองครั้งกับตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้มาเรียกความมั่นใจให้พี่น้องนะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้เลขห้าเท่ากับห้า หก สี่เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะติด เลขบนหนึ่งตัวนะครับผลออกที่สี่ เจ็ด อ่า สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับมันไปหลักร้อยกระซ้างมัน งวดต่อไปนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ เท่ากับเลขสี่ไว้ตรงกลางเด้อสี่ ห้า สามนะ สาม สี่ ห้า นะครับน่าจะติด ผลออกที่หก ห้า สอง อ่าเลขห้านะครับ ไปที่หลักสิบ อ่า งวดต่อไปนะครับต่อไป ก็คือห้าบวกห้าบวกเจ็ดนะครับ ห้าบวกห้า เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด เจ็ดไว้ตรงกลางเจ็ด แปด หกเนี่ย ได้หก เจ็ด แปดผลออกแปด เจ็ด สามนะ แปดเจ็ดสามอ่าผม อ่ะวันนี้มันมาสองตัวแต่ผมขอไอ้ขีดตัวเนี้ยผมขีด อ่าแค่สิบ หลักสิบกับหลักหน่วยก็พอนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิ มาสิบมาร้อยมาหน่วยได้หลายปานใดนะครับ ความน่าจะเป็นตัวไหนมันจะมานะ สามบวกสามบวกศูนย์ อันนี้อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งเด้อ เนี่ยตัวเนี้ยเป็นครั้งที่หนึ่ง นะครับหมุนครั้งแรกนั่นแหละ สามบวกสาม เป็นหก หกบวกศูนย์ได้เลขหก หกไว้ตรงกลางหก เจ็ด ห้านะครับคือตัวเด่นงวดต่อไปผลออกเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดเลขเจ็ดไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดต่อไป เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้าได้เลขเก้าเลขศูนย์เลขแปด แปดเก้าศูนย์น่าจะติด สิบหน่วยงวดต่อไปเนาะ ผลออกเก้าศูนย์หกนะครับ ฝั่งนี้ผมจะวงวงเลขเก้า กับเลขศูนย์เพราะว่าโอกาสมันมาสองตัวก็มีสินะแต่ว่า อันนี้ผมจะวงเอาแค่สิบกับหน่วยนะผมจะขีดเอาแค่สิบกับหน่วยเก้าศูนย์หกโอเคเลขศูนย์นะครับ งวดต่อไปนะครับ <coughs> หนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์นะ <coughs> หน่วยล่างบวกกันสองครั้งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับเลขสอง สาม หนึ่ง หนึ่งสองสามนะครับ น่าจะติดสิบหน่วยผลออกศูนย์เก้าอ่าศูนย์หนึ่งเก้านะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดต่อไปนะครับ ห้าบวกห้าบวกศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบได้เลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะเก้าศูนย์หนึ่งผลออกเก้าศูนย์สามนะครับ ฝั่งนี้วงสองตัวเลขเก้ากับเลขศูนย์ อันนี้มาตีตำแหน่งหลักสิบนะครับเลขศูนย์ <coughs> งวดต่อไปนะครับ ก็คือ เก้าบวกเก้าบวกเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สามได้เลขเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เป็นแปดเป็นหกนะครับหก เจ็ด แปด ผลออกที่สอง เจ็ด สองเลขเจ็ดไปที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ เลขเจ็ด งวดต่อไปนะครับงวดต่อไป เก้านะเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งนะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้าได้เลขเก้า ศูนย์ แปดผลออก แปดเจ็ดสองนะ งวดนี้ แปดไปที่หลักร้อย นะครับ ถึงแม้ว่ามันหลุดมันก็สิหลุดไปไปไปกลายไปเป็นหลักร้อยนะก็คือเด่นบน ส่วนมากมันก็จะมาสิบหน่วยนะครับสิบหน่วย มันหลุดให้มันหลุดไป วันต่อไปนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้า ศูนย์ แปดอ่ะเลขแปดเก้าศูนย์คือเก่า ผลออกที่หกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้าเลขศูนย์ เลขศูนย์ กลับมาที่ตำแหน่งหลักสิบเหมือนเดิมนะครับ งวดต่อไป หกบวกหกบวกเจ็ดนะครับหกบวกหกเป็น หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับสิบเก้าได้เลขเก้า เลขศูนย์เลขแปดอ่ะแปดเก้าศูนย์ผลออกที่ ห้าสามศูนย์เลขศูนย์ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ เลขศูนย์ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยงวดต่อไป สองบวกสองบวกหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นเลขห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่นะ ได้สี่ห้าหกผลออกที่สี่ห้าสามนะครับ เลขห้า เลขสี่ อ่ะพอมันสี่กับห้าแต่ผมขอวงอ่า ขอแค่หลักสิบก็พอนะครับ งวดต่อไป งวดต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเข้าหาเด่นเพื่อว่าจะไปตัดกับเลขบนให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ มันเดินยาวนะอ่าต่อไปนะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นเลขศูนย์ เพิ่มเป็นเลขหนึ่ง ลดเป็นเลขเก้าเลขเก้าศูนย์หนึ่งผลออกที่แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองเลขของเราบ่มีจักตัวนะ งวดนี้หลุด หลุดเป็น งวดแรกนะครับออกแปดเจ็ดสอง งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นเลขห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่ ออกสี่เจ็ดแปดนะครับเลขสี่ไปหลักร้อย เริ่มเป๊ะๆนะจากเขาที่สิบหน่วยสิบ สิบหน่วยมาดีๆเริ่มเป๊ะๆแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นสูตรเดินยาวนะเบิ่งมันจะกลับมาสิบหน่วยได้อีกหรือไม่นะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็มาบวก <coughs> หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามได้เลขสาม ได้เลขสาม เพิ่มเป็นสี่ ลดเป็นสอง ได้สอง สาม สี่ผลออกแปด หนึ่ง สองนะครับเลขสองไปที่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดต่อไป อ่ะมันใกล้มาถึงงวดปัจจุบันนั่นแหละ งวดต่อไปนะครับหก บวกเก้าบวกเก้านะ เออหกบวกหกบวกเก้าอ่ะหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้า ได้ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง เพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สองผลออกที่ สอง ศูนย์ สองอันนี้กลับมาที่ ร้อยสิบหน่วยเพราะว่ามันเป็นเลขหามนะแต่ผมจะวงเอาแค่หลักสิบก็ได้หรือหลักร้อยก็ได้หรือหลักหน่วยก็ได้ เอาเลขศูนย์ เลขสองอ่ะ ให้มันเข้าสิบหน่วย อ่ะเพิ่งเข้านะสิบหน่วย จากสถิติที่เห็นมามันเพิ่งเข้าสิบหน่วยแค่นี้นะส่วนมากก็จะเป็น สิบก็สิบหน่วยก็หน่วยหรือว่าหลักร้อยร้อยกับสิบแค่นั้นนะครับ อ่างวดต่อไปนะครับหกบวกหกบวกห้า หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด แปด หก หก เจ็ด แปดผลออกที่สี่ สี่ หกนะครับสี่ สี่ หกเลขหกไปที่ตำแหน่งหลักหน่วย <coughs> เนี่ยมันไกลเข้ามาแล้วล่ะ ใกล้ใกล้ใกล้จะเห็นความจริงแล้วนะ งวดต่อไปนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกแปด นะสี่บวกสี่ เป็นแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกได้เลขหก หก เจ็ด ห้าได้ห้าหกเจ็ด ออกสี่สี่หกได้ห้าหกเจ็ดมันเบิดกลับไปที่อีกหน้าหนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดผลออกที่เก้าห้าหนึ่งนะเก้าห้าหนึ่ง เลขห้านะครับ ไปที่หลักสิบ งวดต่อไปนะครับสามบวกสาม บวกสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าได้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขแปดอ่ะได้แปดเก้าศูนย์ผลออกที่เก้าเก้าศูนย์ นะครับ วงเอาสองตัวอ่ะสิบหน่วยร้อยเพราะว่ามันเบิ้ลถ้ามันเป็นเลขเบิ้ลเลขหามน่ะมันจะอยู่ในนี้ ประมาณ ครบเลยนะครับอย่างเช่นงวดที่ออกสองศูนย์สองด้วยกันอันนี้ก็เก้าเก้าศูนย์มันก็เข่าของมัน อ่างวดต่อไปสี่บวกสี่ บวกสองนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งผลออกที่ศูนย์เก้าเจ็ดเลขเก้ากับเลขศูนย์นะ ฝั่งนี้ผมสีวงสองตัวเลขเก้ากับเลขศูนย์เลขเก้ามาที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดต่อไป หนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเลขเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด อ่าเลขที่ได้ก็คือเลขเจ็ด แปด หกผลออกที่ เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเลขเจ็ด ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยกับหลักร้อยนะ <coughs> คือส่วนมากแล้วมันจะมา มาสิบหน่วยมากกว่านะครับ จุดเด่นของมันขึ้นมาอีกก็ได้มัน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 จะมาสิบหน่วย นะไปหลักร้อยบ้างมันก็ยังติดสิบหน่วยอยู่นะ อ่ามาถึงงวดปัจจุบันงวดจะถึงนะครับ งวดที่จะถึงก็คือห้าบวกห้าบวกแปด นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดได้เลข แปด เลขเก้า เลขเจ็ดนะ เจ็ดแปดเก้านะน่าจะติดให้เห็นนะครับ เจ็ดแปดเก้าน่าจะติดให้เห็นหนึ่งตัว ถ้าเจ็ดแปดเก้าน่าจะเห็นหนึ่งตัว อ่า พี่น้องกะ แค่นี้ก็พอนะ อ่าผมเริ่มผมเริ่มเทสให้มันเละแล้วล่ะนะครับแล้วก็ห้าเก้าสี่แต้มเนี่ยเลขสี่แต้มผมตัดออกห้าเก้าหกแปดพวกเนี้ยมันเป็นสี่แต้มเนี่ยสี่ศูนย์สามหนึ่งนะผมจะตัดออกนะ อ่า เดี๋ยวเขียนเด่นใส่นี่ให้อีกก่อน เด่นอีกก็คือ เจ็ด แปด เก้าอ่ะเท่ากับ มันจะเหลือเลขอ่า หนึ่งสองสาม สี่ เหลือเลขสิบสองชุดนะครับเหลือ จากเลขหลายๆชุดนี่มันจะเหลือเลขแค่สิบสองชุด นะ ว่าศูนย์กับหนึ่งมันบติดอยู่ในในเด่นเฮา อ่ามันชนที่เจ็ดแปดเก้าอันนี้ชนที่สี่กับห้านะถ้าถ้าที่เอาส้นกันหน่อยๆก็คือสี่กับห้าพี่น้องก็เอาสี่กับห้าจับกับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเจ็ดแปดเก้า อ่า ก็ ถ้าถ้าที่คัดเอาหน่อยๆนะก็คือสี่กับห้านะครับจับกับเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เนี่ย มันมันสีเด่นขึ้นมาอยู่แค่สามชุดนะเอ่อหกชุดนะครับ ไอ แล้วก็สูตรเด่นอีกสูตรหนึ่งที่ลงลงให้ก่อนนั้นมันได้หากับแปดมาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นห้าแปดเนี่ยมันมันอาจจะบ่มานำกันนะ ถ้าห้ามาก็อาจจะเป็นห้าเจ็ด เลขตัวเก่านะครับอาจจะเป็น ห้าเจ็ดเลขตัวเดิมแต่ถ้าแปดมาก็น่าจะเป็นสามแปดสี่แปด อ่ะสูตรมันมันเดินยาวนะครับตั้งแต่ปีใหม่มั้งตั้งแต่งวดสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดตั้งแต่ต้นปี อันนี้เป็นเด่นล่างบ่ ใส่บุไอสูตรเด่นบน อีกสูตรหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมเขียนให้ไหม อ่ะเขียน อันนี้นะครับ อ่ะ พี่น้องที่แคปก็แคปไว้เพื่อได้เลขมาชนตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมสิตัด อ่า เลขออกมา มัน <coughs> สามสี่ห้าหกมันบ่สามสี่ห้าหก ผมเอาไว้หลักสิบ ทีนี้ ไอ้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันชนกันอยู่นี่อยู่แล้วเท่ากับสาม อ่าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับคือตัวเด่นสุดรองก็คือ หกเจ็ดกับหกเก้านะเขียนไหม ผมเอียงน้ำเอียงน้ำโต๊ะผมเด้อ <laughs> โต๊ะผมมันเอียง ผมต้องเอียงเขียน กะได้ยังสี่กะซ้ำหัวมัน เป็นชุดสรุปนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิมาบ่มา คือกันนะครับ ก็ ผมก็ว่าไปตามสูตรนะตามสูตรที่ทำออกมาได้แต่ละสูตรนะครับความแม่นยำกับ พี่น้องก็ เห็นนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเลขเดินยาวนะครับ มันเป็นเลขเดินยาว บางท่านก็ ชอบแบบสั้นๆนะครับ โอ้เขียนวันที่ใส่ก่อน มันชอบออกจากกล้อง ผมจะเอาเลขตัวนี้เด้อ อันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็มมัน ทีนี้การตัดเลขตัดอย่างนี้กะบางทีผมก็อาจจะตัดผิดก็ได้ บางท่านก็อาจจะสอบเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปสี่หนึ่ง นะ ผมจะเขียนเอาแค่ตัวนี้นะครับสาม สี่ ห้ากับเจ็ด แปด เก้า เนี่ยสาม สี่ ห้า หก นะเป็นสาม สี่ ห้า หกแต่ผม ผมขอเอาแค่ สี่กับห้าบ่ แต่ว่าสามเนี่ยสามเนี่ย อืม มันมันส่วนมากนะครับ เลขสิบบนเนี่ยจะติดแค่เลขคี่นะเลขคู่อ่าอ่ามันสิมาน้อยนะครับ แต่มันมันก็มาได้นะเพราะนั้นเขียนเอา ขอเลขสามอีกตัวหนึงนะครับ เอาสามสี่ห้าเนาะ สาม <coughs> เจ็ด สามแปด สาม เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้ามันสี่แต้มผมบอกเอา ห้าเจ็ดเลขตัวเดิม ห้าแปด กัน ให้หนึ่งตัว หกเจ็ด เลขเรียง อ่ะ <coughs> บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าคือกันนะครับแต่ว่าผมก็ตัดออกมาให้มันได้จังซี่ อ่า อันนี้เป็นเลขดังเด้อเลขดัง อีกตัวหนึ่ง นะครับ มันบ่แม่นสูตรของผม นะครับเป็นเลขดังทั่วไปนั่นแหละ ก็คือ สี่สองกับเจ็ดสอง มั้งเลขดังนะครับ เลขดังเนี่ยสี่สองกับเจ็ดสอง แต่ เลขสองผมบ่มีในสูตรผมจักตัวนะครับ เลขสองไม่มีในสูตร อันนี้เลขดังแต่ว่าตามสูตรผมผมให้แบบนี้นะครับ ตัดจากชุดเต็มชุดนี้นะครับ มันมี <coughs> ตัวใดเนาะ มันมันอยู่ไอ้ตัวใดบุเดี๋ยวผมหาหาเนี่ยอ๋อ ปึ๊บ <coughs> ไอ้สูตรเนี่ยมันเด่นอยู่เจ็ดแปดเก้ามันบ่สูตรที่เด่นเดินยาวๆเนี่ย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็น คลิปก่อนที่ผมลงให้ก็คือตัวนี้ เนี่ย บนสองตัวมาตัวนะครับบนสองตัวมาหนึ่งตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะเด่นอยู่ห่างกับแปดเห็นบ่ เด่นอยู่ห่างกับแปดเพราะ <coughs> ไอ้ห้าแปดที่ผมลงนี่ อาจจะไม่มาด้วยกันนะครับห้ากับแปดเนี่ยอาจจะบอกออกห้าแปดนะ ไอ้ห้ากับแปดเออมันมันเอ่อเลขแปดเนี่ยมันมันดันมาชนกับตัวนี้ ทีนี้ <coughs> ชนกับตัวนี้เพราะนั้น ถ้าว่าถ้าว่าอืม จะเอายังซี่แล้วกันนะห้ากับแปดมันก็อยู่ในนี้อยู่ แล้วเลขที่ออกตัวเก่าบ่ไอ้ห้าเจ็ดบ่ นะ <laughs> ไอเด่นสุดมันก็น่าจะเป็น เลขตัวแทน นะ ลองเบิ่งแล้วผมวงเลขตัวเก่า <laughs> นะเด่นสุดผมสำหรับผมนะสามแปดสี่แปดแล้วก็หาเจ็ดเลขตัวเดิม ก็บ่รู้คือกันนะมันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนแต่อันนี้ผมก็ตัดตามเด่นนะครับตัดเด่นตามเด่น นี่นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยสองตัวนี้เป็นเลขดังเด้อ ถ้าพี่น้องซื้อได้ก็ติดไว้มั่งนะครับเลข อะไรอะ เลขมาวิ่งเลขอีหยังเขาดอกนะครับ แต่ผมก็เชื่อในสูตรของผมนี่แหละสามแปดสี่แปดแล้วก็ห้าเจ็ด อาจจะหลุดมาก็พวกนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวสิจับสามตัวลงเบิงอยู่หลักร้อยนี่ หลักร้อยนี่ ผมยัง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 บ่ได้หาอ่าตัวดับใส่นะดับหลักร้อย คือเบื้องต้นแล้วนะครับเบื้องต้น หลักร้อยผมก็ลงให้ประจำนั่นแหละสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้อง ที่ที่อยู่ก่อนมันก็สิฮู้อยู่หลักร้อยนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มันก็ยาวพอสมควรนะครับโอเค คลิปนี้ก็สรุปให้แล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมผมสิลองอ่าจับสามตัวบนให้ลองเบิ่งนะครับ สามตัวบน อ่าเพื่อมันไปติดเลขฝันหรือว่าเลข อย่างพี่น้องอีกที่นึงนะอันนี้สรุปให้แล้วนะครับเลขบน เลขล่างก็สรุปไปแล้วนะครับพี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปเอาเดี๋ยวมันพอมีเวลาวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอีกสองวันนะวันที่สามออก อ่า หลักร้อยก็มันเป็นสูตรง่ายๆละแต่ว่าผมก็จะเฮ็ดให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ่งนะครับ แล้วก็หาตัวตัดให้พร้อมเรียบร้อยให้มันเหลือหลักร้อยไม่กี่ตัวนะครับ อ่า พี่น้องที่อยู่ก่อนนะครับที่เห็นสูตรไปแล้วก็ ก็เอาหลักร้อยไปไปจับ นะเอาหลักร้อยมาจับ แล้วก็หาตัวตัด เองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับอ่ะ ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับผมลงจากคลิปจากคลิปมันก็เป็นเลขชุดเดิมนั่นแหละ ตั้งแต่ตั้งแต่อ่า ที่ลงมาตอนแรกๆเลยเนี่ยมันก็เป็นเลขชุดเดิมนะแต่ว่า อ่าสูตรนี้ได้ได้แปดชุดชุดต่อไปได้เก้าชุด สูตรต่อไป อ่าสิบสองชุดสูตรต่อไป เน้นๆชุดเดียวอหย่างมันโมเมนนะสรุปแล้ว อ่า เขาให้เลขจากตัวผมบ่ฮู้นะแต่ละช่องแต่ละอาจารย์อาจารย์แต่ละท่านให้เลขจากชุดกับบ่รู้คือกันแต่ของผมเนี่ย กี่ชุดกี่ชุดผมก็ลงไว้นะกี่สูตรกี่สูตรผมก็ลงไว้แค่ใบนี้ใบเดียวนะครับ แล้วก็มาหาวิธีตัดวิธีคัดกันนะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ